สวัสดีครับ FC Channel โอรถมือสองทุกท่านนะครับผมโมดเพชรยนต์กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับคันนี้จะเป็นโตต้าลีโวนะครับล็อกโค่นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์2.4ปี19นะครับอ่าเป็นตัวปี19เกียร์ธรรมดาได้เป็นสีขาวมุกนะครับสาหรับคันนี้นะนี่เลยนะครับลีโวล็อกโค่ อันนี้นะครับสวยมากนะครับใครที่หาอยู่นะสําหรับรีโว่ล็อกโค่นะครับคันนี้เข้ามาหนึ่งคันมีแค่คันเดียวในร้านนะครับบอกเลยนะครับคันนี้ไมน้อยนะแค่ห้าหมื่นห้าพันโลเท่านั้นเองนะครับผมสําหรับล็อกโค่คันนี้นะสวยๆเลยนะครับสนใจนะครับติดต่อเข้ามาเลยที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดสี่สี่หกห้าสองสองสองนะครับผมยินดีบริการนะครับยินดีเลยนะครับสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาด่วนจะแอดไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามกันก็ได้นะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดรถเพิ่มเติมไปให้นะครับ เรามาดูรายละเอียดรถกันนะครับสำหรับตัวล็อกโคคันนี้นะครับคันนี้จะเป็นทะเบียนกไก่ชอชิง่งสา3 5สาแก้วนะครับเป็นรถเดิมๆเลยนะครับสภาพดีมากคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเข้ามาก็คือล้างตั้งขายได้เลยนะครับสำหรับคันนี้พวกรายละเอียดตัวรถไฟหน้าอันนี้ไม่มีหมองนะครับไม่มีลาวนะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วมีไฟเดย์ไทม์นะครับแต่ดังด้านหน้านะครับเป็นสีดำนะครับตัดกับสีเทาด้านในนะครับ ลวดลายตกแต่งด้วยรังพึ่งในส่วนของตัวช่องดัอากาศนะครับแล้วก็มันจะมีตัวไฟสปอร์ตไลท์คู่ล่างเป็น LED นะครับอันนี้เป็น LED แล้วก็ไฟคู่หน้าเนี่ยอย่างที่บอกเป็นพาร์ทเดิมจากโรงงานโตโยต้านะครับไม่มีหมองนะครับไม่มีแตกไม่มีร้านะครับรายละเอียดสวยๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดต่อมานะครับสําหรับตัวล้อนะครับคันนี้ให้ล้อแม็กขอบ18นะครับเป็นแม็กสีดําเงานะครับ ล้อแมกขบ18ลัดด้วยยาง AT ีนะครับของดัลอปปี2019นะอันนี้สวยๆเลยนะดอกยางยังเหลือยังใช้งานได้อยู่นะครับแล้วก็พวกรายละเอียดตัวบริเวณซุม้มล้อนะครับตัวน็อตโชคอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือถือว่าใหม่มากนะครับมีตกแต่งตัวซุม้มล้อนะตัวคิ้วนะครับตรงนี้เป็นสีดํานะครับบันไดข้างนะครับเป็นสีดำํำไดข้างสีดํากระจงกระจกนะครับ พาร์ตเดิมจากโรงงานนะครับเป็นกระจกพาร์ตเดิมจากโรงงานโตยต้ากระจกมองข้างเป็นสีดําเงานะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะเนี่ยดูเลยนะครับที่จะเปิดประตูเป็นสีดํานะที่จะเปิดประตูสีดารายละเอียดตัวรถเนี่ยสวยสวยเลยนะครับหมายแค่ห้าหมื่นห้าครับคันนี้นี่นะครับเปิดมานะครับดูภายในกันก่อนนะครับดูเลยนะครับเบาะใหม่มากนะครับสีดํานะครับ เบาะสีดำคอนโซลเกียร์นะครับที่พักแขนอะไรต่างๆนะครับรายละเอียดดีนะครับนี่นะครับรายละเอียดเดิมๆของเขาเลยแหละนะครับมีจอทัชสกรีนนะครับคอนโซลนะครับสีดำนะสวยๆเลยแอร์แบ็กสามจุดนะครับมีตรงนี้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 ตกแต่งตกแต่งเป็นสีดำเงานะครับตัดกับโครเมียมนะครับตรงนี้ ตัวกล่องคูบ็อกซ์นะครับมีคู่มือมาให้คู่มือเล่มรถนะครับสำเนาเล่มมีนะครับอันนี้ก็ครบ,ครบเลยแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับโครงสร้างเสาเอด้านหน้านะครับจุดน็อตยึดต่างๆเดิมนะครับแผงประตูด้านในเรียบร้อยดีนะครับไม่มีริ้วรอยโครงสร้างเดิมนะครับสําหรับประตูนะโครงสร้างประตูเดิมหัวน็อตต่างต่างนี่ก็คือเดิมเดิมหมด นะครับตัวเสา<ม>บีเช่นกันนะครับเรามาดูโครงสร้างเสาบีจุดน็อตยึดนะครับหัวน็อตไม่มีไขไม่มีน่องรอยการขยับนะครับหัวน็อตพวกนี้เดิมเดมนะครับเหลี่ยมสันประตูนะครับอันนี้ก็คือชัดเจนนะครับไม่มีการเก็บสีมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะจุดน็อตยึดต่างๆนะครับอันนี้ก็เดิมเดิมนะอันนี้ก็เดิมเดิม เบาะด้านหลังมีกระเป๋าจริงโจ้คู่นะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือไม่ต้องกลัวร้อนนะครับตกแต่งกรอบแอร์เป็นดําเงานะครับอ่าแล้วก็ตัวเบาะที่นั่งด้านหลังนะครับนั่งได้สามที่นั่งที่นั่งเลยนะอยน่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงๆนะครับดูเลยนะครับสภาพสมบูรณ์มากตัวเบาะนะแล้วก็มีที่พักแขนให้นะครับ ะวางแก้วน้ําได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อีกเช่นกันนะครับเ mm. พดานก็เป็นสีดํานะครับเรียบร้อยดีนะครับ mm. ดูดูดันสวยงามไปในตัวนะครับมีที่จับขึ้นลงทุกตําแหน่งเลยนะตัวนี้แผงประตูก็เหมือนกันนะครับเรียบร้อยสะอาดอ้านดี mm. ตัวล็อกนิรภัยสติ๊กเกอร์ยังติดอยู่เลยนะครับโครงสร้างประตูก็ชัดเจนนะครับไม่มีสนิมนะ ในส่วนของตัวช่องว่างระหว่างตัวกระบะท้ายนะครับกับห้องโดยสารเม็ดอาร์คมองเห็นแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยการสาดสีพ่นสีในส่วนของตัวล็อกโค่นะครับที่มีเพิ่มเติมเข้ามานอกจากตัวลายล้อแมกนะครับแล้วก็จะมีตัวสปอร์ตบาร์นะครับสปอร์ตบาร์นี้เป็นสีดําตัดกับสีเทานะครับเป็นของแท้พาร์ทเดิมจากโรงงานเลยนะครับนี่นะฮะสวยๆแล้วก็จะมาพร้อมกับลายล็อกโค่นะครับ อ่าร็อกโคนี่เป็นลายสาดโคนหินอะไรประมาณนั้นน่ะนะแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเชสซีรถนะครับไม่ต้องพูดถึงคันนี้ใหม่มากนะครับใหม่ๆเลยนะล้อแม็กก็คือลายเดียวกันทุกเส้นนะครับทุกวงรายละเอียดตัวด้านท้ายนะครับไฟท้ายฝาท้ายกันชนท้ายนะครับเป็นพาร์ทเดิมติดรถมา ไฟท้ายนะครับกรอบเดิมไม่แตกไม่ล้านะครับไม่หมองไม่มีไอ้น้ำเกาะอ,อยู่ด้านในนะครับโลโก้โตลต้านะครับติดอยู่ครบ,ครบมีกล้องมองหลังไฟเบรกดวงสามีพร้อมนะครับรายละเอียดตัวคําว่า h ฮ l u x REVO อะไรพวกนี้ก็ยังติดอยู่ครบแบบนี้เลยไฟท้ายายละเอียดดีนะครับเดิมๆกันชนนะครับตกแต่งด้วยสีดําตัดกับสีเทานะครับเป็นของพาร์ทเดิมจากโรงงานนะฮะอันนี้ มีสลักคําว่าไฮลักด้วยนะบริเวณตรงทางขึ้นนะครับอันนี้ลายเอียดเดิมครับสวยเลยแล้วก็ตัวช่วงล่างผมไม่พูดถึงไม่ได้ต้องพาดูนะครับอันนี้ก็คือลายเอียดเดิมๆนะครับยางอะไรเหมือนจะยังไม่ได้แตะพื้นเลยนะยางอะไระให้ดูลายเอียดตัวโครงสร้างด้านล่างนะครับใหม่เอี่ยมมากนะครับ ไม้แค่ห้าหมื่นครับรถรถวิ่งน้อยนะครับรายละเอียดตัวสีนะครับ, year, 4, รบเดิมแน่นอนเคาะให้ดูเลยนะครับดูนะครับตัวแชสซีรถนะครับรายละเอียดตัวล้อนะอามาดูกันต่อนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับรายละเอียดหัวนอ็อต แผงประตูแผงประตูด้านในนะครับเรียบร้อยดีนะครับตัวล็อกนิลภัยหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยการไขนะครับกระจกก็พาร์ทเดิมจากโรงงานโตยต้านะครับอ่าพาร์ทเดิมเลยนะกระจกพาร์ทเดิมามาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับเริ่มจากตรงแผงประตูก่อนเลยแล้วกันนะฮะตัวประตูฝั่งคนขับเนี่ยดูเลยนะ เม็ดอาร์คนะครับเห็นแบบนี้เลยเหลี่ยมประตูนะครับโครงสร้างแผงประตูก็สะอาดสะอาดดีนะครับมีแต่คราบฝุ่นเท่านั้นเองนี่นะครับตรงนี้ตกแต่งด้วยสีดําเงานะครับเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกเปิดปิดไฟฟ้านะครับออโต้จุดเดียวฝั่งคนขับนะครับแล้วก็พับปรับไฟฟ้าี่ตามซอกต่างๆนะครับหัวน็อตอะไรพวกนี้ก็ ไม่เคยถูกถอดไม่เคยถูกไขนะฮะหัว oh, น mm ็อ hmm. ตเดิมๆไม่มีการจอดแช่น้ําอย่างแน่นอนนี่หัวน็อตนะครับรายละเอียดดีโอเคเดี๋ยวจะให้ดูตรงบริเวณฝั่งคนขับคอนโซลอะไรพวกนี้นะพวกรายละเอียดตัวเบาะนะครับสภาพดีนะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะอ่าับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ยผมปรับให้ดู อ่านะครับอันนี้ปรับในส่วนของตัวพนักพิงนะครับผมโอเคอ่ามาเรามาดูในส่วนของตัวเลขไม้นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับเลขไม้คันนี้ไม้น้อยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยเลยให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับอ่านะครับเลขไม้เลขไม,ม้เท่าไหร่ นี่เลยเลขไม่นะครับ55,469กิโลเมตรนะครับไม่แท้ๆเลยไม่มีกอไมไม่มีกับไม่แล้วก็รายละเอียดตัวพวงมาลัยมัลติฟังชันนะครับตัวหนังสือไม่มีรอยถลอกนะครับอยู่ครบชัดเจนแบบนี้นะครับตัวหนังพวงมาลัยก็กระชับมือนะครับเป็นหนังนะเดินตะเข็บขาวนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ตัวหน้าจอนะครับอันนี้ใส่ตัวไมโคร SD c a r กาดได้นะครับมันยังม,มันยังไม่ได้ใส่การ์ดนะอันนี้บอกไปก่อน FMAM ได้หมดนะครับ FMAM มพวกอรมัลติฟังก์ชัน ia, นะครับนี่ใช้ได้นะนนใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็มันจะมีเมนูเลือกเมนูได้นี่มันไม่ได้ใส่การ์ดเฉยๆนะผมเลยก,กดเลยไม่ได้มากนะครับวิทยุเ,เล่นได้แน่นอนนะฮะปิดเครื่องก่อนแล้วกันนะครับใช้งานได้ปกติตัวกล้องนะครับมีกล้องมองหลังกล้องมองหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับใส่ดีวีดีก็ได้นะแอร์ออโต้นะครับมีพาวเวอร์เอาลิตให้2ช่องเลยนะซ้ายขวาตรงนี้ USB AUX นะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ6สปีดนะครับ,รนะรบมี Eco Mode Power Mode มารองรับตรงนี้นะครับโหมดการขับขี่2โหมดนะแล้วก็รายละเอียดพวกไฟสองแผนที่ด้านหน้านะครับอันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะตัวไฟไฟตรงเก่งตรงกลางก็ใช้ได้นะครับสวยงามนะสวยงามจริงคันนี้อ่าโอเคเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของตัว รายละเอียดตัวรถก,กันต่อนะครับสําหรับห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะว่าคันนี้รายละเอียดห้องเครื่องจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเอาละครับเรามาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์2.4ก็150แรงม้านะสำหรับรีโวล o โก้คันนี้นะครับรายละเอียดเครื่องยนต์ดูเลยนะครับไม่มีในส่วนของตัวภาพและมันเครื่องนะฮะ แต้มสีต่างๆอะไรพวกนี้ก็ยังเห็นอยู่ชัดเจนนะครับคือใหม่มากเลยเรียกว่าเกือบป้ายแดงเลยนะครับน้องๆป้ายแดงเลยสภาพนะตามซอกนะครับฝากระโปรงอะไรพวกนี้ไม่มีไข่ไม่มีขยับนะฮะแล้วก็ตัวฝากระโปรงตรงนี้จะมีตัวปั๊มจากโรงงานโตต้าอยู่ตัวคานนะครับคานหน้ารายละเอียดตัวหนังสือตัวอานะครับยังมองเห็นอยู่ตัวแอล นะครับสีเลยตัวแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจตัวมอฟอนะครับก็ยังติดอครบแบบนี้ตามซอกขากระโปรงนะครับหัวน,อน็อตอะไรพวกนี้นะครับเม็ดฮาร์คมองเห็นชัดเจนนะครับอันสมือนกันความร้อนอยู่ครบตัวสติ๊กเกอร์ นะครับราเดลต่างๆนะครับรายละเอียดตัวฝากระโปรงก็สิดอยู่มาครบๆเลยนะครับใครที่หาอยู่นะครับสําหรับรีโว่ล็อกโคนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับคันนี้มีแค่คันเดียวนะไมค์แค่ห้าหมื่นกโลราคาอยู่ที่เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับย้ำอีกทีนะครับเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทสำหรับรีโวล็อกโคปีสิบเก้าสี่ประตูคันนี้นะครับติดต่อเข้ามาเลยที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดสี่สี่หกห้าสองสองสองนะครับ แอดไลน์หรือโทรเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับรถคันนี้ยังอยู่นะครับแต่เชื่อว่าอีกไม่นานก็จะไปนะครับนะเพราะรถสวยมากจริงๆนะครับติดต่อเข้ามาเลยแล้วก็ก่อนจากกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดซับสไครต์ด้วยนะครับกดกระดิ่งการแจ้งเตือนจะกดเข้าไปนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทางชา n e l โอรถมือสองนะครับสำหรับวันนี้ผมโอทิยนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรถรุ่นใหม่ยี่ห้อใด ห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมขอตัวลา FC ทุกท่านไปก่อนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ